เรื่องเล่า ผ้าทอมือทุ่งปี๊ เชียงใหม่ กลุ่มผ้าทอมือทุ่งปี๊ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้สืบทอดมรดกทางภูมิปัญญา ในการทอผ้าซิ่นตีนจก ที่มีกรรมวิธีการทอด้วยมือแบบดั้งเดิม ด้วยการนำผ้าฝ้ายมาย้อมสีและทอมือ แต่ปัจจุบันมีผู้นิยมสวมใส่น้อยลง จึงต้องการนำผ้าซิ่นตีนจกมาพัฒนาให้สะดวกกับการใช้งานที่หลากหลาย เพื่อสร้างรายได้ทดแทน ทั้งนี้ชุมชนต้องการขยายโอกาสทางการตลาด จึงเริ่มขั้นตอนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สำรวจความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลก และเทรนด์การออกแบบผลิตภัณฑ์ พบว่าปัจจุบันทั่วโลกกำลังอยู่ในกระแสบริโภคนิยมสินค้าที่อิงวัฒนธรรม และสินค้าที่ช่วยสนับสนุนชุมชนทำให้สินค้าเชิงวัฒนธรรมที่ผสานเข้ากับเทคโนโลยี นวัตกรรม และการออกแบบที่พัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งาน และสามารถนำเสนอเรื่องราวของท้องถิ่นให้เกิดการรับรู้ เพื่อสร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า กลายเป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งแนวทางที่มีศักยภาพทางการตลาด คือผลิตภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จากนั้นศึกษาศักยภาพของชุมชน และผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมที่จะสามารถนำมาพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด นอกจากนี้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง คำตอบที่ได้คือ ผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง ที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ดังนั้นแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้คือ 1. สินค้าเชิงวัฒนธรรมที่ชุมชนมีศักยภาพ 2. ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเดินทาง ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบแนวคิดโดยระดมสมองร่วมกันระหว่างนักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ซึ่งแนวทางที่เลือกใช้คือ 1. สินค้าเชิงวัฒนธรรมที่ชุมชนมีศักยภาพ 2. ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเดินทาง คือ ปกพาสปอร์ต ผ้าหุ้มและป้ายห้อยกระเป๋าเดินทาง รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ และร่างผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 3 จัดทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยปรับรูปแบบวัสดุและการออกแบบให้ทันสมัย และเหมาะสมกับการใช้งานตามแนวทางที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบตลาดด้วยการนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเดินทาง คือ ปกพาสปอร์ต ผ้าหุ้ม และป้ายห้อยกระเป๋าเดินทาง ภายใต้แบรนด์ ท่าช้างคราฟท์ ไปทดสอบตลาดกับกลุ่มนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการ ขั้นตอนที่ 5 ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram ของกลุ่มนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง และออฟไลน์ เช่น ร้านขายสินค้าในสนามบิน ร้านขายของแฮนด์เมด งานแสดงสินค้าพื้นเมือง แล้วผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ แบรนด์ท่าช้างคราฟท์ก็พัฒนาเป็นสินค้าเพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ที่ชื่นชอบสินค้าจากภูมิปัญญาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว